เป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่ถ้าอยากเติบโตขึ้นเรื่อยๆอย่าทำแบบนี้ค่ะ หลายคนนะคะที่เข้ามาทำเบเกอรี่เพื่อที่จะขายวันนี้เป็นเจ้าของธุรกิจอยากขายดีในท้องตลาดจริงแต่ติดปัญหาค่ะว่าบางสิ่งบางอย่างคุณทำเองแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จข้อแรกเลยนะคะเรื่องที่เราจะต้องบริหารคนเนี่ยเราจะต้องไว้ใจให้ลูกน้องนะคะเป็นคนทำแทนเราให้ได้ค่ะสิ่งนี้นะคะถ้าเราทำไม่ได้วันนี้เราอยากจะเติบโตเป็นเจ้าของธุรกิจเบเกอรี่แล้วเราอยากจะให้ธุรกิจเป็นตัวขับเคลื่อนเราให้เราสบายมากขึ้นอันนี้เราจะไม่สามารถทำได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเลยคือเราจะต้อง train ลูกน้องนะคะให้เขาสามารถบริหารแทนเราได้ในเรื่องของการทำนะคะตั้งแต่ขบวนการทำการทำขนมทำยังไงให้เหมือนที่เราทำเองอันนี้เราจะต้องมีวิธีการถ่ายทอดนะคะไม่ใช่ว่าวันนี้เราเข้าไปทำเองลงมือไปทำแทนลูกน้องลูกน้องทำไม่ได้ดั่งใจเราก็ไปทำเองนะคะทำไปจนวันตายเราก็จะไม่สามารถทำให้ธุรกิจของเราขยายสเกลต่อไปได้ค่ะ ข้อที่สองนะคะเป็นเจ้าของธุรกิจเองสิ่งหนึ่งที่เราต้องไปดูแลเนี่ยคือเรื่องเวลาที่เราจะต้องให้ลูกน้องของเราเนี่ยสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพรู้ไหมคะปัญหาจริงๆแล้วอะ เรานะคะไม่ได้ทำสินค้ามาเพื่อที่จะใช้ปริมาณคนในปริมาณที่เยอะขึ้นในการทำธุรกิจเบเกอรี่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกคือถ้าวันนี้เรามีลูกน้องแล้วทุกครั้งที่เราขยายธุรกิจเราคือต้องเพิ่มลูกน้องเพิ่มลูกน้องเพิ่มลูกน้องในอนาคตอะค่ะเราจะไม่สามารถแบกรับต้นทุนได้สิ่งที่เชมจะมาแชร์คือเราต้องหาทุกวิถีทางนะคะเพื่อจะสามารถบริหารจัดการคนที่มีอยู่ให้อย่างมีประสิทธิภาพโดยใช้เวลานะคะที่มีอยู่ปัจจุบันเราอาจจะหาเครื่องจักรนะคะเครื่องทุ่นแรงต่างๆที่จะเข้ามาช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถบริหารจัดการเวลาแล้วก็ลูกน้องของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราดูแล้วว่าตรงเนี้ยเราใช้คนในการทำที่เยอะเกินไปเราจะต้องเป็นคนที่ยืนดูแล้วค่ะแล้วก็ให้ลูกน้องเราเนี่ยเป็นคนทำเราถึงจะเห็นภาพของธุรกิจมากขึ้นนะคะ จำเอาไว้นะคะว่าธุรกิจของเราเราต้องเป็นคนบริหารจัดการได้เก่งเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกคนไว้ก็คือถ้าวันนี้คุณเป็นเจ้าของธุรกิจเบเกอรี่คุณจะต้องบริหารจัดการให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีประสิทธิผลค่ะถ้าใครสนใจเนื้อหาที่ทำให้คุณสามารถบริหารจัดการได้ดีขึ้นนะคะเกี่ยวกับระบบหลังบ้านเชฟมดแนะนำคอร์สนี้เลยค่ะ Build Your Bakery Success นะคะสอนมือใหม่สร้างธุรกิจเบเกอรี่จัดระบบให้ยอดพุ่งค่ะคอร์สนี้มีเรียนนะคะแบบออนไลน์ใครสนใจนะคะสามารถลงทะเบียนเรียนได้ตามลิงก์นี้เลยค่ะ